สวัสดีครับผมกาย castgame ตอนนี้คุณอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Resident Evil 2 นะครับในตอนนี้แน่นอนว่าเราน่ะได้ตัวตัดโซ่แล้วเราจะทำการตัดห้องที่ยังไม่ได้เปิดดูนะเพื่อหาว่ามี C4 อยู่บ้างไหมผมก็ได้ยินเสียงแห่ ไม่นะมาวินอย่านะ อยู่กับผมก่อนนะคุณมาวิน อย่าเพิ่งเป็นอะไรไปเลยกูขอร้องนะโอเค ก็คือเราต้องกลับไปตรง ที่เราต้องปีนไอ้เข้าตรงนั้นอะ ซึ่งตอนนี้เองเราก็ปิดที่ไว้เรียบร้อยแล้วซอมบี้คงไม่เข้ามาเพราะว่ายังไงเราต้องใช้ตรงนี้บ่อยอยู่แล้วนะฮะ ไอ้เหี้ยซอมบี้ยังอยู่ ลืมไปเลยว่ามันยังไม่ตาย แม่งเลย โดนกัดจนได้ แม่งเลย มีดไม่มีแล้วด้วยสิ ลุกดิ ไม่ลุก อันนี้ล่ะยังไง ระเบิดหัว โอเคฮะ ระเบิดหัวดีตรงไหนระเบิดหัวเนี่ยมันจะทำให้ไอ มันจะทำให้พวกนี้มันไม่ลุกมาแดกกูต่อยังไงล่ะ ไอ้เหี้ยมาจากไหนเนี่ย ไม่ใช่ไม่ตายหรอกนะพวกเนี้ย นั่นจนได้ แม่งเลยน่าจะ keep distance ไปเลยละ ข้างหน้าเจออีกก็ใช้ยาเลย ไม่งั้นตายหาแน่ แม่งเจ็บ โอ้โหมันยังเข้ามาได้นี่หว่า ใช้เลยลั่น โอเค ตรงนี้นี่ตรงนี้ตัดได้ ตัดเลยลั่น แซะ มีอะไรอ่ะ C4 Yeah this is all I need you know อะไรอ่ะ cap locker นะ CAP แสดงว่ามันน่าจะใช้จับตรงนึงได้ เนี่ยไหม ไอ้เหี้ยเข้ามาแล้วกูว่าแล้ว อันนี้เปิดไม่ได้ต้องใช้หัวใจนะฮะ จะแฟลชแบง เข้าได้ไหม เข้าได้ โจ๊ะหนึ่งก่อน สองโจ๊ะ ไม่โดน เอาใหม่ ตรงนี้แหละรีบไปปิด ไอ้เหี้ยเหลืออันนึงเหรอเนี่ยโอ้โหเหลืออีกหลายบ้านเลยอะ แล้วปิดไม่ได้ด้วยนะ มันไม่ใช่ตัวที่ปิดได้ สวยแล้วมึงสวยแล้วจริง ไหนๆแล้วก็ขอไม่ปีนแล้วกันไปทางนี้ดีกว่านะฮะ flashbang ยังไม่เก็บ โอเค ผมรู้สึกว่ายังไม่จำเป็นต้องใช้ flashbang อะนะ โอเค West Room นี่ก็น่าจะเข้าไปแล้วไอที่ห้องเป็น ไอห้องที่ ลีออนไอ้นั่นเรา ลองไปหาล็อกเกอร์ที่ยังหลงเหลืออยู่ดีกว่า ตอนนี้ C4 เราได้แล้วเราเอา C4 ไปติด ใช่ไหมมัน แล้วรู้สึกว่าเราเอาวาล์วมาด้วยปะ นี่ไง เอาวาล์วมาใช้ตรงนี้ได้ ปิดเลย โอเคก่อนนั้นขอไปหาล็อกเกอร์นี้ก่อน ไอ้ล็อกเกอร์เจ้าปัญหาแล้วก็ไปทำการติด ไอตัวที่มันเป็นC4 เพื่อพื้นที่ในการเล่นของเรานะฮะเราจะได้เก็บของ ได้เยอะขึ้นนะครับ แล้วก็ อันนี้ CAP ไม่ใช่เหรอ อันนี้ไม่ใช่ CAP เหรอ แล้วมันมีล็อกเกอร์ไหนที่มันล็อก CAP มั่งเนี่ย เออ ไม่ใช่ โอเคไม่ใช่ก็ไม่ใช่วะ โอเคเราไปวาง C4 ไว้ก่อน แล้วก็เดินย้อนกลับไปตรงนู้นเพื่อที่จะเอา เขาเรียกว่าอะไรไปมันเป็นทางใหม่อะนะ เราต้องสำรวจอยู่แล้วเผื่อมีของต้องใช้ ถามจริงนี่ C4 นี่ใช้ได้เลยปะ ได้ปะ ไม่ได้เหรอ ทำไมอ่ะ อ๋อ C4 ต้องมีแบตเตอรี่ไอเวนเอ้ยไม่มีทางไฟฟ้า วางไปก่อนแล้ว เพราะว่าเราจะได้มีที่ ใส่อย่างอื่นได้มากขึ้น แล้วก็ไปสำรวจจุดใหม่ได้เลยนะ เพราะว่าที่ว่างเหลือมีอีก2ส่วน ยังไงดีวะ มาอ่ะไปทางเงี้ย เผื่อมีที่ save ให้เราด้วยเราก็จะได้เก็บของตรงนั้นเลยนะฮะเพราะว่าที่ save มันก็ต้องมีกล่องไอ้นี่อยู่แล้วไอ้กล่องทะลุมิตินะ เขาเรียกกันเป็นกล่องทะลุมิติ ไปวางไว้ที่ไหนกล่องนี้อันนี้ข้างล่างเราก็มีนี่ว่านี่ข้างล่างเราก็มี ก็คือเดินลงไปข้างล่างก่อน เพื่อที่จะไปเก็บของนะฮะ โอเค ไปได้อยู่ไปได้อยู่ ตอนนี้เรายังไงเราก็ยังไม่อับจนหนทางนะฮะ อย่าให้ไม่มีกระสุนจนกูต้องใช้ไอเนี่ย ไอกระสุนไม่หมดอ่ะไอเหี้ยไม่ไอนั้นมันก็โกงเกินไปอีก เก็บ อันนี้ก็เก็บไม่น่าใช้แล้ว แล้วก็นะก็ไม่น่ามีอะไรแล้วล่ะเพราะว่าที่เหลือมันก็เป็นของน่าจะเป็นของใหม่ โอเค อ่ะ save ด้วยกันเฮียอ่ะ กันพลาด สวยเราทำการ save เกมไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะตายเมื่อไหร่ก็มาเริ่มตรงนี้ได้เลย แล้วก็ไปจุดที่เรายังไม่ได้สำรวจที่ผมว่าไป หาไอ้นั่นเข้ามาไม่ได้ เข้ามาไม่ได้สิโธ่ พอดีว่าไม้มันมีเยอะอะนะเลยต้องใช้มั่ง โอเค เรามาตรงที่ อุ้ยเหี้ย จะล้มก็ล้มเว้ย เนี่ยเปิดมา ได้ดินปืนอ่ะฮะ อันนี้ว่างเปล่า แม่งก็อยากยิงอีกสักทีจริงๆ เฮ้ย Licker ผมเข้าใจวิธีรับมือกับ Licker อยู่นะ
What in God's name?
ตัวอะไรวะน่ะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันตัวอะไรโอเคแล้วเข้ามาละ แล้วก็เก็บแดงผสมกันได้แดงกับเขียวซึ่งสามารถเป็นเรื่องให้เราได้เป็นครั้งต่อไปนะฮะนี่แบตเตอรี่ นี่แหละที่กูต้องการ เวนดิ โอเค we got a battery บันทึกภายในนะฮะ22 กันยายน 1998 แจ้งการเคลื่อนย้ายสิ่งของในที่ทำงานตู้เซฟทนความร้อนแบบ3รหัสได้ถูกเคลื่อนย้ายไปฝั่ง ออฟฟิศสตาร์ชั้น2นะฮะทางตะวันตกชั้น1ตะวันตกชั้น1ได้ถูกเคลื่อนย้ายไปอ๋อตะวันตกชั้น1ไอห้องลีออนนั่นแน่ๆเลยห้องโต๊ะลีออนนะฮะ9 15 7รหัสคือซ้าย9ขวา15ซ้าย7กรุณาเปลี่ยนรหัสทันทีที่ได้รับของฝ่ายอาคารสถานที่ตำรวจเมืองคุซิตี้นะฮะ โอเค เราได้ข้อมูล ตู้เซฟมานะฮะซึ่งเป็นเรื่องที่ดีนะฮะ โอเคตรงนี้มีกระสุนลูกซอง ผสมกัน ปีเป็น5นัด flashbang ยังไม่ใช้ ข้างในนี้มีอะไรอ่ะ โอ้โห เรามี Desert Eagle อยู่ข้างในนะฮะ แล้วนี่คืออะไรอ่ะเปิดได้ไหม กำลัง fail นะฮะอีกยัง account ไม่ได้ อุตส่าห์ใส่ USB board นะผม เนี่ย โอเคมันต้องการให้เราใส่ USB นะฮะ เราไม่มีเราก็ทำอะไรไม่ได้ กล่องปฐมพยาบาล ได้กระป๋องมาโอเค ได้ดินปืนโอเค ยังไม่ผสมเลยนะฮะถ้าเราด่วนผสมเลยเดี๋ยวข้างหน้าไม่มีของใช้ ใช้ตามความจำเป็นอะ โอเคเราได้แบตเตอรี่แล้วเรากลับไปได้เลยนะ Licker ยังอยู่ปะ Licker ยังอยู่แหละ แต่เราไม่ควรที่จะวิ่ง เพราะว่ามันยังจับจริงๆแล้วแค่มันแค่ยังจับเสียงเราไม่ได้แค่นั้นเอง นี่มีกระสุนลูกซอง สมเลย โอเค Licker ไม่มีนะ น้องลิกเราไม่มานะ โอเค ตากูวิ่งไรเฮีย เดี๋ยว Licker แม่งฉลาดตามมาอีก แล้วก็ลงไปชั้น ขึ้นไปชั้นข้างบนเพื่อไปใส่ระเบิด ที่เรามีนะฮะ แล้วเราก็จะ หาทางออกจากที่นี่ได้อย่างเสร็จสมบูรณ์นะผม เดี๋ยวถือทำไมนี่ต้องเป็นปืนพกอยู่แล้ว มาห้องหลักที่เราต้องการแล้ว ใส่แบตเตอรี่เลยกันเฮีย ไม่อยู่แล้วนะฮะ แต่มีหลายอย่างที่ยังไม่โดนไขอ่ะผมเลยไม่เข้าใจว่า เกมมันจะยังไงต่อหรือเปล่าแต่ไม่เป็นไร เอา นี่มาผสมกันนี่ ตัวจุดระเบิดแล้วก็วาง10 วิ โอเค แล้วก็รอระเบิดนะฮะ4 3 2 1ปกติไปสุดท้าย ระเบิด เสียงดังไปปะวะ สงสัยก็กูเสียงดังไปแน่ๆเลย ไอ้คิลิกเกอร์ได้ยินปะวะ ไม่นะน้องลิกนะ น้องลิกไม่เอานะโอ้โหไอ้นี่ลงมา โอเคเดี๋ยวดูก่อนว่าไอ้นี่มันยังไง ไป E แล้วก็ดูที่ ไม่ใช่บันทึกภายในดิ ทั่วไปสอนใช้งาน เอ๊ะแล้วอยู่ไหนวะ อ๋อเนี่ยสมุดเจ้าหน้าที่อยู่นี่ ต้องมีผู้หญิงธนูและงูนะฮะ ผู้หญิง งู งูดูไม่ชัดด้วยงู ธนู โอเค ไม่ได้เหรอ ผู้หญิง งู ไม่ใช่เหรอ เฮียชิบหายละ มันคืออะไรอ่ะ ผู้หญิงนี่ไงผู้หญิงธนูงูไอ้เหี้ยผู้หญิงธนูงู ผู้หญิง ธนู งู นี่ไง แงะออกมาไม่ได้เหรอว่าถามจริงเก็บไว้ก่อน ฉารู้สึกว่าต้องใช้ โอเคฮะ event trigger แล้วฮะ คิดดิสตาร์ละใจเย็นๆ โอเค เรากลับทางเก่าไม่ได้ อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย อืออือ
What the?
อือ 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 กูว่าแล้วไอ้สัตว์วาลิกเกอร์มันต้องได้ยินเสียงเรา แม่เจ้าโอเคกดค้างเลย ดีนะยังหนีออกจากที่เดิมได้เนี่ย เรียบร้อย เปิดออกดู โอเค ข้างล่างซอมบี้ตื่น แน่นอนว่ามันต้องยังไม่ตายแน่ๆ ลุกอย่างนี้ เดี๋ยวกูลงทางนู้น ทางนู้นก็โดนดักโอเค โดนดักก็ใช้เลยแล้วกันปืน
Do this.
โอเค ระเบิดไปเลย บัสแม่งเข้าไป มีด เอาไว้ป้องกันตัวเยี่ยม โอเค ออกทางนี้ได้นะฮะ มาวินผมได้ของแล้ว คุณมาวิน อ้าว โอเค เดี๋ยว งั้นวางเลยลั่น เรียบร้อยฮะ เรียบร้อย หาทางออกไป เดี๋ยวก่อนออกขอ save ก่อนนะฮะ ขอเก็บของก่อนเพราะว่าข้างหน้ามันก็ต้องมีที่ที่ต้องใช้อยู่แล้ว มันก็ save เลย แล้วก็ทำการเก็บของ เย้ เรามี กระสุนปืนอยู่นิดหน่อย เพราะฉะนั้นลูกซองเรามีเยอะอยู่แล้วงั้นเก็บไอดีไว้เผื่อต้องใช้นะในอนาคต ไอเช่นี่ คือเราไม่รู้ว่าต้องเอาไปใส่กับตรงไหนไงเข้าใจปะมันเป็นอัญมณีแล้วก็นะมันเก็บไว้ก่อน โอเคนี่แหละนี่คือทั้งหมด แล้วก็ save อีกรอบนึง โอเค เอาล่ะน่าจะกดออกจากที่นี่ได้เลยป่ะใช่ไหม จบเกมยัง นี่ล่ะ ถ้าล็อกเลยกูจะด่าพ่อให้อันเนี้ย <laughs> กวนตีนเกิน นี่มันลงไปข้างล่างได้
So it goes underground.
สรุปคุณต้องไปข้างล่างสินะ
That's it. This is our way out.
นั่นไงล่ะ ทางออกของเรา
Lieutenant Branagh!
ลุง
Marvin!
หมวดมาวินผมหมวด
It's time to go.
เดี๋ยวเวลาไปแล้วครับ
Hey, Marvin.
เฮ้ยมาวิน เอา
We need to get you to a hospital right now.
เราต้องพาคุณไปโรงพยาบาลตอนนี้เลยนะ
No,
ไม่ฉัน
Save yourself.
นายต้องไปนายต้องเอาตัวรอดคน เดียว
I got you.
มาเถอะผมไปซะ
Look, we can still make it out of here.
ผมหมวดเราออกไปจากที่นี่ได้ถ้าคุณส่งมือ โอเค
It's too.
มันสายไปแล้วล่ะ
I tried, Leon,
ฉันพยายามแล้วลีออน
but I couldn't stop it.
แต่ฉันหยุดมันไม่ได้
We can't let this thing spread.
เราจะ ปล่อยให้สิ่งนี้มันแพร่กระจายออกไปไม่ได้
It's on you now.
มันคิดอยู่กับนายแล้วตอนนี้
Just go.
ไปซะเถอะไปซะ
I understand.
ผมเข้าใจแล้วครับ ไม่นะลุงไอ้หมวด เรียบร้อย
I won't let you down, Marvin.
ผมจะไม่ทำให้คุณผิดหวังมาวิน มาเวะ โอเคลงมาข้างล่างแล้วนะครับผม ข้างล่างมีอะไรเนี่ย ว้าว อันนี้ใส่อะไรสักอย่างได้นะ นี่อะไรดินปืนผสมเลย เรามีกระสุนน้อยมากตอนนี้ โอเค save เลยแล้วกันนั่นนะลงมาข้างล่างแล้ว โอเคครับก็ขอจบ part ไว้เพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับใครที่ชอบนะฮะแน่นอนว่าก็แค่ติดตามกันต่อไปแล้วก็หกกระสุนลูกซองผสมโอเคฮะ ก็ไม่มีอะไรที่จะพูดแล้วก็ตอนนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ